ทุกท่านเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ที่ลืมรหัสผ่านเข้า Windows นะครับ ทั้งที่ตั้งเองแต่ก็ลืมนะครับ วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขเอามาฝากนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ เมื่อเราลืมรหัสผ่านเข้า Windows นะครับ อันดับที่ 1 คือโปรแกรม Ultra ISO นะครับ ท่านก็ไปหาดาวน์โหลดเอาแล้วก็เอามาติดตั้งนะครับ หากท่านทำไม่เป็นก็ผมจะมีคลิปสอนอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ไปศึกษาดู ถ้าหากท่านสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเอง ติดตั้งได้ด้วยตัวเองก็ไม่ต้องไปดูคลิปนะครับ ท่านดาวน์โหลดตัวนี้มาติดตั้งได้เลยนะครับ Ultra ISO มันใช้ทำอะไรครับ มันจะใช้ในการเขียนไฟล์นะครับ เขียนไฟล์ที่เป็นนามสกุล .iso นะครับ ลงไปในแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะเขียนตัวไหนลงไหนนะครับ อันดับที่ 1 คือไปโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ อันดับที่2ครับ เตรียม USB ไว้นะครับ ประมาณ8จิกนะ หรือว่า4จิกก็พอได้นะครับ เพราะว่าไฟล์ที่เราจะใช้นี่มันไม่เยอะนะครับ ประมาณ 1 2จิก1จิก2จิกนี่แหละครับ ก็เตรียมแฟลชไดรฟ์ไว้นะครับ อันดับที่ 3 ครับ ตัวพระเอกของเราคือโปรแกรม Hiren's Boot นะครับ ซึ่งเราไปดาวน์โหลดมา มันจะเป็นนามสกุล .iso นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดตัวพระเอกของเรานะครับ Hiren Boot นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้โปรแกรมฟรีนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ให้เราทำการไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ พิมพ์ Hiren Boot นะครับ ตามผมเลยนี่นะครับ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรครับ ตามนี้เลย Hiren Boot นะครับ พิมพ์เข้าไปปุ๊บนี่เราจะเจอนะครับ hirenbootcd.org ต้องเป็นเว็บนี้เท่านั้นนะครับ เว็บอื่นเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ ตัวนี้คือเว็บแท้ของเขาเลย เมื่อเข้าไปนะครับ เราต้องเข้าไปนะครับ เมื่อท่านเข้ามาครับ ก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เป็นเมนูด้านบนนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโฆษณานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ของผมมันขึ้นนะครับ ก็กดที่ close ไปนะครับ โอ้เน็ตช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้หลายเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ file name นะครับ ท่านเลื่อนลงมาข้างล่างเกือบสุดเลยนะครับ มีอะไรเนี่ย ตรงนี้โฆษณาอีกแล้วจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงคำว่า file name ตรงคำว่า file name นะครับ ก็จะเจอไฟล์ที่เป็นว่า hbcdpe x64.iso ครับ ท่านก็คลิกเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ขนาด 1.3 จิกนะครับ ซึ่งผมจะขอ cancel ไปเพราะว่าผมโหลดไว้แล้วนะครับ มันดาวน์โหลดลงแล้วมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ This PC นะครับ ไปที่ This PC ตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเจอตัวที่เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อที่เราโหลดมาเมื่อกี้แต่ในที่นี้นี่ผมได้ย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ ถ้าของท่านมันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ หรืออาจจะเป็นชื่อนี้เลย นี่ชื่อนี้เลยครับ นี่ครับของท่านจะเป็น ชื่อนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับที่ท่านดาวน์โหลดมานะ ของผมผมย้ายมาไว้ไดรฟ์ D นะครับ ที่จริงมันต้องอยู่ดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เมื่อเราโหลดมาเสร็จครับทำยังไงครับ โปรแกรม Ultra ISO นะครับ โปรแกรมนี้นะครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าให้ท่านไปดาวน์โหลดมานะครับ ท่านก็เข้าไปสู่โปรแกรมนั้นนะครับ กด Start ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ULTR นะครับ พิมพ์ ULTR นะครับ คือเปิดโปรแกรม Ultra ISO นั่นนะครับ กด Start ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ Run as admin นะครับ อย่าลืมนะครับ คลิกขวา Run as admin เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเจอโปรแกรมนี้นะครับ หรือถ้ามันอยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ต้องคลิกขวาแล้วก็ Run as admin นะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ เขียนไฟล์ลงไป USB ได้นะครับถึงขั้นตอนนี้ก็ไปที่คำว่า continue try นะครับ ตอนนี้ผมโหลดจากเว็บของแท้ของเขาเลย มันก็เลยให้ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก Open นะครับ จากนั้นครับท่านก็ไปในดาวน์โหลดนะครับ ของท่านจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเจอไฟล์ Hiren Boot อยู่ตรงนั้น แต่ของผมเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ HBD นะครับ HB โอ้ยไม่ใช่สิ HBCD นะครับ คลิกแล้วก็ Open นะครับ จากนั้นก็เสียบ USB เข้าไปนะครับ เสียบ USB เข้าไปในเครื่องของท่านนะครับ กดที่เมนู Bootable ต่อเลยนะครับ ผมจะพูดอย่างรวดเร็วนะครับ เสียบ USB เสร็จแล้วก็ Bootable นะครับ โอ้ยอะไรล่ะเนี่ยมาแล้วครับ Bootable แล้วก็เลือกคำว่า Drive ไอ้ Write Disk Image นะครับ ท่านกดตรงนี้นะ เพื่อเขียนนะครับ ปึ้งนะครับ ตัวนี้มันจะทำการเขียนไฟล์ Hiren Boot ลงไปใน USB Flash Drive นะครับ ท่านก็เลือก Flash Drive ครับ Disk Drive ตรงนี้เนี่ย ให้ท่านเลือกนะครับ ถ้ามันถูกแล้วท่านก็ไม่ต้องเลือกนะ แต่ถ้าของผมเนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กมันก็เลยมี 2 อันนะครับ ก็เลือกไปยัง USB ของท่านนะครับ จากนั้นกดที่คำว่า write เลยก็ได้นะครับ หากท่านต้องการล้างข้อมูลก่อนก็กดที่ format นะครับ ที่จริงไม่ต้อง format ก็ได้ เพราะว่ามันยังไงมันก็หายหมดอยู่ดีนะครับ กด write ได้เลยนะครับ เมื่อกด write เสร็จแล้วครับ มันจะทำการโหลดไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เป็น Hiren Boot นี่ลงไปยังแฟลชไดรฟ์ครับ จะวิ่งจนถึง 100%ครับ เมื่อถึง 100%ก็กดที่ปุ่ม close นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการสร้าง ตัวบูตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เริ่มแก้รหัสผ่านครับ แก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบูตเข้าไปยังแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ บูตเข้าไปยังแฟลชไดรฟ์นะครับ ว่า วิธีการจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะ ถ่ายในกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมลอง ตัวนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้แหละครับที่ติดรหัสผ่าน ผมใส่รหัสไว้นะครับ ผมจะลองเครื่องตัวเองนะครับ จะรีเซ็ตเครื่องนี้ออก ให้มันเข้าได้เลยนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ก่อนนะครับ อันดับที่ 1 ต้องตั้ง BIOS ครับ ให้อ่านแฟลชไดรฟ์ก่อนไม่งั้นอยู่ดีๆมันไม่อ่านเลยนะครับแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปเปิดเครื่องใหม่มันไม่อ่านนะครับ เราต้องไปตั้ง BIOS ให้มันอ่านแฟลชไดรฟ์เราก่อนนะครับ วิธีการตั้งเดี๋ยวผมจะแนะนำในวิดีโออีกอันนึง ผมจะแนะนำในกล้องนะครับ ผมจะใช้กล้องถ่ายในลำดับถัดไปนะครับ เมื่อตั้ง BIOS แล้ว นอกจากนั้นยังมีปุ่มอีกนะครับ วิธีที่ 2 คือมีปุ่มอะไรนะ F ปุ่มบูต เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเปิดกล้องถ่ายนะครับ ซึ่งเสียงอาจจะไม่ชัดเท่ากับไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พูดในกล้องนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนั้นนะครับ
ต่อไปจะเป็นการสอนการใช้ Highlander Boot ที่เราทำการสร้างแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ แก้รหัสผ่านนะครับ อย่างเครื่องนี้นี่ เดี๋ยวผมจะ ออกให้ดูนะครับ ผมล็อกนะครับ อย่างเครื่องนี้นี่มันติดรหัสผ่านนี่ครับ ผมจะ reset ออกเลยนะครับ ก็คือเรา restart เครื่องนะครับ หรือปิดเปิดใหม่ก็ได้ครับ restart ออกไป restart เครื่องเสร็จแล้วครับ ก็จากนั้นก็ทำให้ BIOS นะครับ มันอ่านที่ USB flash drive นะครับ ซึ่งเครื่องของผมนี่ อุ้ยกดปุ่ม boot menu นะครับ เครื่องของผม ผมใช้วิธีกด boot menu เอานะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจขั้นตอนนี้ให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมแนบไว้ด้านล่าง จะเป็นการตั้ง BIOS แล้วก็ตั้งค่า boot menu ครับว่าให้บูตยังไง ในที่นี้ผมมีคีย์ลัดนะครับ เครื่อง Lenovo ของผมนี่กดปุ่ม F12 นะครับ มันจะบูตขึ้นมา แต่เครื่องของท่านนี่เป็นปุ่มไหนลองไปศึกษาดูนะครับ ค้นหาในเน็ตก็ได้ว่า boot menu แต่ละรุ่นนะครับ หรือว่า BIOS แต่ละรุ่นทำยังไง แต่เครื่องของผมนี่ผมขอเอาบูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับ นี่นะครับ USB นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเนาะ ไม่โฟกัสไม่ได้นะครับ boot USB นะครับ Enter เข้าไป นะครับนี่เครื่องตัวเองนะครับทำเอง ถ้าพังก็พังเองนะครับ เพื่อการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ เสียสละเครื่องตัวเองนะครับ ถ้าเข้ารหัสไม่ได้คือตาย จบนะครับ ได้ลง Windows ใหม่นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งสอนลง Windows ก็ดีอีกอย่างนะครับ เอาเป็นว่ารอนะครับ ในที่นี้ครับ Highlander Boot ที่ผมแนบลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ มัน เป็นรุ่นของ Windows 10 ให้เลย ตอนนี้ไม่ใช่ Windows ที่อยู่ในเครื่องนะครับ มันอ่านที่แฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ขั้นตอนการทำยังไงให้อ่านแฟลชไดรฟ์ไปดูใน BIOS ที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ถ้ามันไม่อ่านนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอ่านนะครับ มันค้างๆหน้าแบบนี้เราอย่าคิดว่ามันค้างนะครับ ให้เรารอนะครับใจเย็นๆนะ มันอาจจะไม่หมุนติ้วติ้วติ้วให้ดูนะครับ คือมันให้รอนะครับ ผมเคย คิดว่ามันให้รออะไรหรือมันค้างนะครับ ผมปิดหนีนะครับ ทีนี้ผมลองเปิดทิ้งไว้มันมานะครับ มันใช้ได้จริงๆนะครับ มาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ผมรอประมาณ 5 นาทีนะครับ กว่าจะขึ้นหน้านี้นะครับ 5 นาทีนะครับ ขึ้นหน้านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอนะครับ รอเขากำลังโหลด driver โหลดอะไรครับ ตัวนี้เป็น Windows 10 นะครับ Highlander Boot CD PE Windows 10 ซึ่งเวอร์ชันก่อนนะครับ เป็น Windows XP นะครับ Windows 7 ก็มีอยู่ แต่ตัวนี้เป็น Windows 10 ล่าสุดนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์นี่นะครับมือกล่องไม่ชัดเนาะ ปึ๊บเข้าไป มาที่มันมีหลายโหมดนะครับ อันอื่นๆนี่ค่อยไปว่ากันนะครับ ว่าใช้ยังไง ตัวนี้นะครับโหมด Security ครับ Security นะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็โหมด Password นะครับ Password เข้าไปนะครับ โปรแกรมที่ใช้คือโปรแกรมนี้ครับ NT Password Edit นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมานะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ กด Open โอ้โฟกัสนะครับ Open นะครับ ปึ้งนะครับ มันก็จะเจอนะครับ จะเจอนะครับ Admin นะครับ Guest แล้วก็ User ตัวนี้ User ของโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ซึ่ง User ไหนนะครับ คุณก็จำให้ดีนะครับ User ไหนที่คุณต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนรหัสตัวนี้ปุ๊บนะครับเซิร์ฟเวอร์นี่นะครับ ผมก็ change นะครับ change password นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรกดโอเคเลยปุ๊บนะครับ แสดงว่าตัวนี้ไม่มี password นะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้ว่า user ของคุณชื่ออะไรครับ คุณไล่ reset ให้หมดเลย change นะครับ โอ้เลยนะครับ change ให้หมดเลย ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ยกเว้นเปลี่ยนรหัสใหม่เนาะโอเคนะครับแอดมินแอดมินจัดเลยครับ โอเค change ให้หมด ที่จริงผมไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ ผมจำได้ว่า user ของผมคือ NB server เนี่ยนะครับ ผมก็ change ตัวเดียวนะครับจากนั้นก็ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ save ไหมนะครับ yes นะครับ ผมออกแล้วก็ save เนาะปิดนะครับ ปิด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 ได้นะ ปิดไปเสร็จแล้วนะครับนี่ผม reset รหัสเครื่องของผมแล้วครับ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผม reset ให้ดูนะครับ โปรแกรมนี้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผม restart ให้ดู เห็นไหมครับ เข้าไปแล้วครับพิสนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ password ดูซิมันผ่านไหมปั๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปกติมันต้องใส่รหัสนะครับ เจ้านี้นะ ผมไป change password เมื่อกี้ออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การแก้รหัสผ่านวิธีนี้นะครับ ใช้ได้แน่นอน100%นะครับ ไม่ได้หลอกลวง โดยใช้เครื่องตัวเองเป็นเครื่องมือทดลองนะครับ คลิปที่ได้จากเครื่องของผมทุกอย่างนะครับ ผมใช้เครื่องนี้เป็นตัวทำทดลอง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ การแก้รหัสผ่านก็ไปดูตามวิธีนะครับ สวัสดีครับ